ข่าวด่วนครับทุกคนซ้อนุชบอสโจ เตรียมพาทีมงานไปเที่ยวต่างประเทศจริงไหมครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านผู้จัดการมาเดี่ยวเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความครับ แล้วก็แท็กมายังซ้อนุชครับทุกคนเป็นโปรแกรมครับการเที่ยวฮ่องกงนั่นเอง เอ๊ะหรือว่าซ้อนุชเนี่ยจะพาน้องอุ๋งอิ๋ง หรือจะพาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไปทัวร์ฮ่องกงกันครับทุกคนก็มารอติดตามกันแล้วก็มาฟังซ้อนุชเนี่ยแถลงนะครับทุกคนพี่มาเดี่ยวนะครับได้มีการเขียนข้อความพร้อมแคปชั่นบอกว่าหลังปิดวงซ้อนุชซื้อแพ็คเที่ยวฮ่องกง 4 วัน โอ้ยแฟนเลยจะว่านะครับอุ้มอิมคิดว่านะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ on tour ต่างประเทศแน่นอนน่าจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับทางด้านซ้อนุชแล้วก็บอสโจแน่นอนนะครับนะอ่ะทางด้านซ้อนุชนะครับก็ได้มีการมาคอมเมนต์นะครับ ในแฟนเพจนะครับหรือว่าใน Facebook ของพี่มาเดี่ยวเนี่ยโดยมีข้อความที่บอกว่าชวนแฟนไปด้วยโลดนะครับนี่นะครับทุกคน plan เนี่ยก็คือโอ้โหมีโลโก้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยติดเอาไว้ในประกาศเลยนะครับนะไปเที่ยวฮ่องกงนะทุกคนแล้วก็มีสถานที่ที่จะไปเนี่ยหลากหลายมากๆ 4 วันกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็มารอลุ้นกันนะครับว่าครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะไปด้วยกันหรือเปล่านะครับก็ถือว่าอ่ะหลุดออกมาแล้วนะครับจากผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับแสนรักนั่นเองครับทุกคนเราก็อยากเห็นภาพอุ๋งอิ๋งเนาะหรือว่าอยากเห็นทีมงานของอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ไปแบบว่าต่างที่บ้างนะทุกคนน้องก็ถือว่าทำงานมาแบบโอ้โหหนักมากๆเลยนะอุ๋งอิ๋งเนี่ยแทบจะไม่มีวันหยุดกันเลยทีเดียวแล้วก็เวลาพักผ่อนเนี่ยน้อยมากๆครับและครั้งนี้อุ้มอิ่มคิดว่าซ้อนุชไม่พลาดแน่นอนนะครับที่จะพาอุ๋งอิ๋งไปด้วยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็วงในมีวงในวงนอกนะทุกคนก็คิดว่าน่าจะได้ไปกันหลายคนกันเลยทีเดียวสำหรับทริปฮ่องกงทริปนี้นะครับเป็นทริปไหว้พระครับทุกคนนะครับทุกคนในสถานที่นะครับ ในทัวร์เนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวมิมจะอ่านให้ฟังนะว่ามีที่ไหนบ้างนะครับนะโอ้โหก็จะมีการนั่งกระเช้านะครับลอยฟ้าแล้วก็มีไปไหว้พระแล้วก็มีการไปช้อปปิ้งต่างๆครับทุกคนไปเหินฟ้าสู่ฮ่องกงนะโอ้โห ทุกคนนะเราก็อยากให้อุ๋งอิ๋งนะครับไปทัวร์ฮ่องกงนะครับทุกคนแล้ววันนี้ครับซ้อนุชเนี่ยก็ได้มีการมาแชร์รูปกับลูกสาวนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแล้วก็เขียนเอาไว้ว่าแม่ลูกคู่บุญนี่นะครับก็จะเป็นทางด้านอุ๋งอิ๋งเพจจริงเพจเดียวนะครับได้มีการโพสต์รูปคู่กับแม่นุชเนี่ยเอาไว้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม่นุชนะครับก็ได้มาแชร์ต่อแล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าแม่ลูกคู่บุญนะครับน่ารักมากๆคนเนี่ยก็มาแห่กดไลค์กันเลยทีเดียววันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งพ่อโจ เขาก็ได้มีการอัดคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็อวยพรวันปีใหม่ไทยเนาะให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับอีกด้วย เรียกได้ว่าบอสโจอุ๋งอิงนะเวลาเขาถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันเนี่ยเหมือนกับคืนความสุขนะครับให้กับแฟนคลับเนาะทุกคนเวลาแฟนคลับแบบว่าทำงานมาเหนื่อยๆนะครับแล้วมาเจอน้องอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจเนี่ยอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์นะครับเราก็รู้สึกอบอุ่นนะแล้วเราก็รู้สึกแบบนะครับโอ้โหอยากดูแบบตลอดอยากดูเรื่อยๆครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือว่าจะเป็นในคลิปรีวต่างๆของบอสโจนะครับก็เป็นคลิปแบบว่าเฮฮาทั้งนั้นและที่สำคัญนะครับก็เป็นคลิปล้านวิวอีกด้วยนี่ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมคลิปถึงล้านวิวก็คือพ่อลูกเขาแบบว่า ได้มารวมพลังกันนะครับเนาะก็จะมีแต่จะปังไปหน้านะสิครับนะครับเนาะสำหรับทางด้านบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็เป็นเรื่องราวดีๆครับทุกคนที่น้องจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะรอบนี้อาจจะไม่ได้ไปร้องเพลงอาจจะไม่ได้แบบว่าคือมีคนน่ะติดต่อมาจริงแหละในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยครับทุกคนแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยคือถ้าอุ๋งอิ๋งพ่อโจไปเนี่ยหนึ่งเลยก็ต้องขนแดนเซอร์ไปด้วยหรือว่าก็ต้องดูว่าไปอะไรยังไงนะครับค่าจ้างคุ้มไหมนู่นนี่นั่นครับทุกคนเพราะว่าเดินทางไปอย่างมีประเทศฟินแลนด์เนาะเคยติดต่อพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งมาในการไป on tour นะครับคอนเสิร์ตด้วยทุกคนก็ ปิดฤดูกาลนี้เรามองว่าน่าจะมีการ บวงสรวงภาพยนตร์ด้วยหรือเปล่านะครับคิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับทุกคนคิดว่ามีการเดือนพฤษภาหรือเปล่ามีนาเมษา พฤษภาเนี่ยทุกคนไม่แน่ใจว่าวันไหนเขาอาจจะมีการบวงสรวงหรือมี plan ที่จะถ่ายทำภาพยนตร์เลยหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจแฟนคลับทราบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเนาะ นะครับ พี่มาเดี่ยวแสนรักนะครับได้มีการโพสต์เอาไว้ นะครับทุกคน นะครับพี่มาเดี่ยวแสนรักได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับ อ่ะอุ้มอิมข่าวกระแสเนี่ยนะครับก็เป็นกำลังใจให้เนาะอยากให้อุ๋งอิงไปเที่ยวเหมือนกันนะครับอยากให้ครอบครัวน้องอะไรแบบนี้นะครับทุกคนไปเที่ยวนะครับไปเปิดหูเปิดตานะครับไปผ่อนคลายกันบ้างนะครับเนาะ นะครับอยากให้น้องไปผ่อนคลายก็ถือว่าไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งอุ๋งอิงน้องยังไม่เคยไป ต่างประเทศเลยยังไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศเลยถ้าไปที่นี่นะครับแล้วก็เป็นทัวร์เนี่ยวิมคิดว่าโอ้โห สนุกสนานและบอสโจจะมีคอนเทนต์ให้ถ่ายเยอะแยะมากมายเลยเนาะทุกคนกับการที่พาอุ๋งอิงไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะครับ นะเราก็อยากเห็นนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่น่ารักนะครับซ้อนุชเนี่ยก็ได้มีการแบบว่า มาแชร์นะครับ มาแชร์โพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะที่น้องเนี่ยได้มีการลงรูปเอาไว้คู่กับซ้อนุชนะครับตอนแรกมีพ่อลูกคู่บุญแล้วใช่ไหมและนี่ก็จะเป็นแม่ลูกคู่บุญอีกแล้วนะหรือจะมีกลุ่มบ้านฮักแม่ลูกคู่บุญนะ นะครับทุกคนเนาะวันนี้ก็มีสมาชิกใหม่อย่างน้อง YouTube เนี่ยโอ้โหได้กำลังแบบเป็นเซลล์อยู่นะครับซ้อนุชก็บอกแบบนั้นนะทุกคน นะก็มีน้อง YouTube นะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งก็ไปรูปท้องไปหยอกน้อง YouTube แล้วนะครับทุกคนน่ารักมากๆนะครับ อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้เป็นเรื่องจริงนะขอให้เป็นเรื่องจริงนะครับที่ซ้อนุชเนี่ยจะพาทีมงานไปนะครับทุกคน นะจะพาทีมงานไปแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะไปเปิดหูเปิดตาไปไหว้พระขอพรนะครับ ฮ่องกงคือมีแต่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็นะอยากเห็นอยากอ่านข่าวอยากดูคอนเทนต์นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจแล้วก็ซ้อนุชแล้วก็ทีมงานถ้าได้ไปเที่ยวได้ไปทัวร์ฮ่องกงจริงๆนะครับทุกคนก็มารอติดตามกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์นะครับใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะในช่วงนี้ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเดินทางเนี่ยนะครับทุกคนเช็คระยะเช็คสภาพรถก่อนออกจากบ้านนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะแล้วก็ถ้าง่วงก็จอดพักนอนพักนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ